ยังไม่ได้ใช้ตัวนี้มันก็ใบยังไม่ค่อยเขียวพอใช้ตัวนี้ไปหนอนเพลี้ยไม่กวนไม่ดูดน้ำเลี้ยงมันก็เขียวสมบูรณ์
อืม
โอ้ครับ
ก็คือเมื่อก่อนคล้ายๆว่ามันมีแมลงกวนเยอะ
จ้า
มันก็เลยไม่โต
จ้า
ใบ ก่อนหน้าที่จะเอาแมกมากับลาวามาฉีดมะนาวพี่เป็นไงมั่ง
มะนาวมันไม่ค่อยเขียว
เหรอ
จ้ะ
ครับใบไม่เขียวใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ทำไมไม่เขียวอ่ะ
มันยังไม่ได้ใช้ตัวนี้มันก็ใบยังไม่ค่อยเขียวพอใช้ตัวนี้ไปหนอนเพลี้ยไม่กวนไม่ดูดน้ำเลี้ยงมันก็เขียวสมบูรณ์
อืม
โอ้ครับ
ก็คือเมื่อก่อนคล้ายๆว่ามันมีแมลงกวนเยอะ
จ้า
มันก็เลยไม่โต
จ้า
ใบก็ไม่เขียวเนื่องจากโดนดูดไอ้น้ำเลี้ยงไป
จ้า แมลง เพลี้ยเยอะหนอนเยอะ
แต่ตอนนี้ ไม่มีเลยเหรอ
จ้า
ทำไมมันจะขนาดนั้นอ่ะ
<laughs> ก็ยาเขาดีเนี่ย
ยาดีครับผม
<laughs> ฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยได้อย่างดีเลยค่ะ
ครับผม
อืม
คุณพี่มีอะไรอยากฝากเพื่อนเกษตรกรที่เขาปลูกมะนาวไหมครับ
คนไหนที่ปลูกมะนาวก็ให้ใช้แมกม่าเหมือนกันแล้วก็จะได้มีมะนาวดกๆเหมือนกันใบสีเขียวๆจ้า
ครับ
เพราะว่าปราบเพลี้ยปราบหนอนปราบแมลงได้ดีมากเลยค่ะ
ครับผมคุณพี่ ใช้ถังกี่ลิตรในการฉีดครับ
200 ลิตรจ้า
200 ลิตรคุณพี่ผสมยังไงครับ
ใส่แมกม่านี่50
แมกมา50แล้วปุ๋ยน้ำลาวาล่ะครับ
จ้า 200จ้า
200แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
จ้า
แล้วผสมอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ก็มีฮอร์โมนอื่นๆ
อ๋อฮอร์โมนอื่นพวกยาฆ่าแมลงไปด้วย
ก็ใส่ด้วย น้ำหมัก จ้ามีน้ำหมักด้วย
คือใส่ไปในถังเดียวกันเลย
จ้า
แล้วก็ฉีดทีเดียวเลย
จ้า
ของพี่ฉีดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะ
ช่วงเช้าจ้า
ช่วงเช้าใช่ไหมฮะ
จ้า
สำหรับเกษตรกรที่ปลูกมะนาวสามารถใช้สูตรของคุณพี่เข็มทองได้เลยครับสามารถช่วยเรื่องเพลี้ยแมลงหนอน ช่วยปราบเพลี้ยแมลงหนอนได้ดีก็ฝากเกษตรกรทุกท่านครับถ้าต้องการให้ผลลัพธ์ดีๆอย่างนี้ก็ ลองเลือกแบบที่พี่เข็มทองเขาใช้ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณพี่เข็มทองมากๆครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ